หวัดดีตอนแลงๆ จ้า กินข้าวแลงแล้วพี่น้อง กินข้าวแลงหัวก็แล้วจ้า บ่ได้กินนั่นให้เบิ่งซ้ำดอก กินนั่น อิหยังก็ล่ะ กินพันปลา กินพันปลา บัดนี้เลิกงานมาแล้วมากินข้าว กินข้าวแล้วว่าสิเข้านอนจ้ะ แต่ว่าบ่ทันได้เข้านอนดอก สิเว้าเรื่องหมู่สู่ฟังจ้า มีแนวเว้าแล้วแหมเนาะ <laughs> เว้าเรื่องหยังวะติ เพิ่นแชทมาหาเฮา ปิ๊งมาพะนะ อันคำถามสุดฮิตนั่นล่ะ สุดฮอตนั่นล่ะ อิหยังว่าติ หาผัวฝรั่งให้แหน่ อันนี้ก็บ่ได้ว่าดอกจ้ะ บ่ว่าเพิ่นว่าโตดอก แต่เจ้าของบ่ทันได้ก็เป็นคือกันจ้ะ ก็เลยเว้ากันไปเว้ากันมากะ เพิ่นว่า อั่น หาให้แหน่ สิให้ดอก สิถมบุญถมคุณดอก เพิ่นว่าเนาะ ไทบ้านเฮาเว้ากันเนาะ สิเอาจักหมื่น เพิ่นว่าหั่นน่ะ ว่าแต่หาให้ได้ว่าซั่น โอ้ย เบิดแนวสิเว้า ยายโสก็ดี อันสิเอาจักหมื่นนั่นแหม สิเอาเงินเจ้าของให้ติ หรือว่าสิเอา ถ้าเอาเงินนำฝรั่งให้ คันเอาเงินนำฝรั่งให้นั่น มันบ่ได้กำไรไวปานนั้นเด้ ได้ฝรั่งนั่นน่ะ <laughs> บ่แม่นว่า อัน ข้อยขอเงินเจ้าแหน่ เอาไปให้ค่าอันหมู่ติดต่อให้ สิไปบอกเขาว่าจั่งซั้นติ หรือจั่งใด มันบ่ได้ไวปานนั้นเด้ อันกำไรนำฝรั่งหั่นน่ะ ฝรั่งซุมื้อมันขี้ถี่คือสิตายนี่แหม โอ้ย มาอยู่เมืองนอกเบิ่งแหน่ อันอยากเห็นขี้พื้นฝรั่งคักคัก มาอยู่เมืองนอกอะนะ ผู้รวยก็รวยอยู่ดอก ผู้รวย อันนี้บ่ได้เหมารวมกับผู้รวยเด้อ อันนี้อันเว้าเรื่องมนุษย์เงินเดือน ฝรั่งมนุษย์เงินเดือนธรรมดาเนาะจ้ะ เห็นขี้พื้นคัก เมียหารนั่นหารนี่ออกซอยเขาก็ มันบ่แม่นว่าเขาขี้ถี่ดอก เบิ่งจั่งหนึ่งก็ได้ มันเป็นธรรมเนียมของเขา มันเป็นธรรมเนียมของอัน ตั้งแต่เขาเอาฝรั่งนำกันน่ะ เขาก็ให้หารกัน เขาก็หารซอยกันเอา ผัวก็หารซอยเมีย เมียก็อันซอยจุนเจือกัน คันยืมก็คือยืมกันเด้ คันยืมก็เป็นยืมกัน คันซื้อ คือว่าเขาหารเขาแชร์กันนั่นแหละจ้ะ พี่น้อง ค่าใช้จ่ายในบ้านในหยังเนาะ มันบ่คือสมัยแต่กี้ สมัยแต่กี้คันว่าผู้ใดได้ฝรั่งว่าซั่นรวย รวย อันสมัยซุมื้อนี่จักมันเปลี่ยนไปจั่งใดก็บ่รู้คือกัน ก็เว้ากันไปหลายอันหลายแนวอยู่ดอกจ้ะ กับหมู่ก็ได้เนาะ ก็เลยว่า เอ้า คันอยากได้อีหลี คันใจสู้อีหลี มันเว้าพื้นเฮามันก็หาให้กัน มันหาให้กันบ่ได้เนาะ จักสิว่าจั่งใด จักสิไปหาจั่งใดมาให้จั่งสิถูกใจกันจั่งซี้นะ แล้วบัดทีนี้ หมู่พวกเขาจั่งค่อย หมู่พวกเขา หมู่พวกแฟนจั่งซี้ เขามาเบิ่งบอลเบิ่งหยังจั่งซี้ เขามาเล่นซุมเขาโสดๆ เสดๆ จั่งซี้ เขาก็บ่ได้ไปสนใจมาเว้านำเฮา บ่ได้ไปสนิทสนมเขาปานนั้นเนาะ เฮาก็บ่ได้ไปลึงไปแก่นเขา เพราะว่าเธออยากได้เมียคนไทยบ่ อิหยังจั่งซี้ ก็บ่กล้าไปถามเขาเนาะ เวลาเขากลับไทยจั่งซี้ เขาก็ไปเที่ยว เขาก็ไปหาเอาเองจั่งซี้นะ เขาไปหา เขาไปเที่ยวเอาเอง เขาก็มาโซกันเอง มันก็จักสิเริ่มต้นว่าจั่งใด แนะนำเนาะ ถามว่าได้ภาษาแหน่จักหน่อยบ่ ถ้าได้ภาษาแหน่จักหน่อยน่ะก็ลงหาอินเทอร์เน็ต ลองเบิ่งในอินเทอร์เน็ต ในเว็บฝรั่งนั่นน่ะ ก็เลยแนะนำไปเนาะ ที่เจ้าของเคยมีประสบการณ์มานั่นล่ะ แนะนำไป เพิ่นว่าบ่ได้ภาษา เพิ่นว่าภาษาบ่ได้ ก็ย้อนว่าภาษาบ่ได้นั่นล่ะ ก็สิอยากให้หาให้ พะนะว่า เอ้า มันสิสื่อสารกันได้บ่ ยายโสเคยเด้จ้ะพี่น้อง เคยเป็นแม่สื่อเด้ ก็ครอบว่าหมู่นั่นล่ะ หมู่เจ้าของนั่นล่ะ ว่าหาไปให้ดอก แต่ว่าก็เคยแนะนำจั่งซี้นะ เคยเห็นฝรั่งแล้วก็เคยแนะนำจั่งซี้นะ แนะนำให้หมู่จั่งซี้ แบบที่ว่าชนิดว่าบ่ได้ภาษาจั่งซี้ล่ะ ช่วงนั้นยายโสไปรอวีซ่าเนาะ คันว่าหลายปีก็บ่หลายปีปานใดดอก ช่วงนั้นยายโสไปรอวีซ่า อันว่าวีซ่าอันที่อยู่อาศัยสิมาอยู่สวีเดนนี่ รอวีซ่าอยู่ 2 ปีพุ้นเด้ยายโสน่ะ ซั่วสิได้มา วีซ่าที่อยู่อาศัยนั่นน่ะ ช่วงนั้นก็บ่ได้ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานหยังเนาะ ช่วงรอวีซ่านั่นก็แฟนก็ส่งเงินให้กิน ก็พอได้อยากได้กิน ก็บ่ได้ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานหยัง ก็หมู่นั่นล่ะ หมู่ก็ติดติดเด้ ช่วงนั้นเจ้าของได้เป็นมาดามใหม่ มันไปมาดามใหม่ เพิ่นก็ โอ้ย บ่ได้ไปสร้างเวียกสร้างงานหยัง ก็ตื่นขึ้นมา มาก็ขับรถพุ้นแหล้ว ยายโสก็ได้ขับรถไปหากินข้าวในห้างพุ้นแหล้วเพิ่น หมู่ก็เป็นปุ้มเป็นพวงเด้จ้ะ หมู่ติดหลายเมียฝรั่งมันต่อไป ซุมอยากเดินสายฝอเพิ่นก็ไปติดเมียฝรั่งไป บัดทีนี้ มื้อนั้นไปกับหมู่สองคนวันต่อไป หมู่สองคน หมู่ก็โสดเด้ หมู่ก็อยากได้คือกัน อยากได้ฝรั่งวันต่อไป บาดนี้พอดีไปพ้อพ่อใหญ่อันหนึ่งฝรั่งน่ะ ลาวมากินข้าว พวกยายโสก็กินข้าวมันไก่ กินก๋วยเตี๋ยวแม่นบ่ กินอยู่โต๊ะหนึ่ง บาดทีนี้พ่อใหญ่ฝรั่งอันหนึ่ง บาดทีนี้ลาวก็มานั่งกินอยู่ใกล้ๆ บาดทีนี้ลาวก็หันหน้ามาเบิ่งแม่นบ่ ลาวเห็นผู้หญิงสองคนนั่นนะ ลาวเบิ่งพวกยายโสก็เบิ่ง โอ้ย คือเป็นตาสนบ่ สนบ่ เพิ่นก็เป็นพี่แหน่จักหน่อยนะ สนบ่เอื้อย สนบ่ เอิ้นเพิ่นเอื้อยวันต่อไป เพิ่น โอ้ย สน สน ว่าซั่นเด้ ถ้าเพิ่นก็เลยยิ้ม ยายโสก็ทักทายเป็นภาษาละ ฮัลโหล หั่นละ ก็เว้ากันไป พ่อใหญ่อันนั้นเห็นเฮาเว้าภาษาได้ เพิ่นก็หยับเข้ามานั่งเด้บาดนี้ เพิ่นก็มานั่งก็เว้ากันไปคุยกันไป พี่ก็ บาดนี้ยายโสก็เลยแนะนำมันต่อไป แนะนำให้หมู่น่ะ ยายโสน่ะ อันว่าผู้นี้โสดอยู่เด้อ ซั่นดอกว่า ผู้นี้โสดอยู่ เธอมาแต่ไส เธออันนั้น เพิ่นก็ว่าเพิ่นมาแต่อังกฤษว่าซั่นว่า เพิ่นมาเที่ยวนำหมู่ อันอยู่อุดรว่าซั่น ยายโสอยู่อุดรเด้ช่วงนั้น เที่ยวนำหมู่อยู่อุดรก็เลยมาหาเล่นห้างมาเล่นหยังว่าซั่นเด้ บาดทีนี้ยายโสก็คือว่าก็เข้าล็อกพอดีวันต่อไป เจ้าของก็อยากแนะนำให้หมู่ อยากแนะนำให้หมู่ บาดทีนี้ลาวก็มานั่งนำ บาดนี้ลาวก็สั่งนั่นสั่งนี่มา ลาวก็เลี้ยง มื้อนั้นยายโสก็ได้กินฟรีนำเพิ่นวันต่อไป เพิ่นก็เลี้ยง พ่อใหญ่อันนั้นเลี้ยง พ่อใหญ่ฝรั่งนั่นเลี้ยง บาดนี้ลาวก็ทรงสนใจอยู่เด้ สนใจหมู่ยายโสวันต่อไป บาดนี้หมู่ยายโสเว้าภาษาอังกฤษบ่ได้ ว่าแต่ยิ้มอย่างเดียวต่อไป ยายโสก็เป็นคนเว้าแม่นบ่ เป็นคนเว้า หมู่ยายโสก็ยิ้ม แล้วก็ อัน โน โน อัน เยส เยส จะบอกเพิ่นน่ะ ก็งึกหัวก็ยิ้ม บาดนี้ตาย เฮ็ดจั่งใดบาดทีนี้ บาดนี้ยายโสก็พอกินข้าวอิ่มแล้วแม่นบ่ ลาวก็จ่ายเงิน ลาวจ่ายเงิน ลาวก็สนใจเด้ ลาวก็ว่าหมู่ยายโสนี่งาม สวย ว่าซั่นว่าหั่น หมู่ยายโสก็ยิ้มอย่างเดียวอันต่อไป ยิ้มแล้วบาด ขอไปบ้าน ขอไปบ้านหมู่ยายโสน่ะ ยายโสก็พาไปวันต่อไป ยายโสเป็นคนขับรถเด้ ขับรถก็พาไป ทั้งหมู่ยายโสทั้งพ่อใหญ่ฝรั่งนั่นล่ะ ไป ไปแล้วก็ไปเบิ่งบ้านเบิ่งเฮือนเบิ่งหยัง เบิ่งเฮือนหมู่ยายโสวันต่อไปบาดนี้ ลาวก็อยากถาม ลาวอยากถามบาดนี้ แนวบ่ได้ภาษาเนาะ บาดนี้มันสื่อสารกันบ่ได้บาดนี้ ยายโสก็เป็นโตแปลอย่างเดียว เป็นล่ามอย่างเดียว วันต่อไปผู้นั้นเว้ามา ผู้นี้เว้ามาก็ บาดทีนี้พ่อใหญ่ฝรั่งลาวก็เลยว่า หมู่เธอบ่ได้ภาษาจักหน่อยเลยบ่ ว่าซั่นเด้ เดี๋ยวเขา เจ้าของนี่ก็เลยว่า เดี๋ยวเขาสิค่อยๆเรียนรู้ไปดอก เขาพยายามอยู่ เขาพยายามเรียนรู้อยู่ ซั่นดอกว่าหั่นนะ เดี๋ยวเธอมาหาเขาแล้วก็ค่อยๆสอนไป เขาพยายามเรียนอยู่ หั่นน่ะไป บาดนี้ฝรั่งเขาก็ มันบ่ได้ภาษาอะไร มันบ่ได้ภาษา มันก็เว้าอีหยังก็คือเว้ากับคนกึกนี่แม่นบ่ ให้ว่าบ่ได้จักหน่อยเลย บ่มีพื้นฐานจักหน่อยเลยบาดนี้ พ่อใหญ่นั่นก็นั่งอยู่โดนเติบ นั่งอยู่เฮือนอยู่นั่นโดนเติบบาดนี้ ลาวก็เลยว่าสิเมือบ้านว่าซั่น ร้อย เดี๋ยวฉันสิมาใหม่ดอกว่าซั่นว่า เออ มาใหม่เด้อ ซั่นดอกว่า บาดนี้ลาวก็เลยบอกยายโสว่า โอ้ หมู่เธอเนี่ยบ่ได้ภาษาจักหน่อยเลย จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ ว่าซั่นเด้ เออ เออ มาใหม่ มาใหม่ ซั่นดอก ยายโสว่านะ มาใหม่ ซั่นดอกว่า ลาวก็มาเที่ยเดียวแต่พุ้นล่ะจ้ะ เบอร์โทรเบอร์หยังลาวก็เอาไป ลาวก็หยังไปอย่างดีพุ้นละ ลาวก็ว่าหมู่บ่ได้ภาษา ลาวก็คือลาวก็หายตอมไปเลย คือลาว แบบที่ว่านี่ล่ะ นี่ล่ะข้ออีกข้อหนึ่งนั่นน่ะ อีกข้อหนึ่งเนาะ อยากได้อยู่ อยากได้อยู่ แต่ว่าบ่ได้ภาษา นี่แหละก็สิบอกติดต่อให้ บัดว่า เอา ถ้าติดต่อมาแล้ว คันพามาแล้ว มันสื่อสารกันบ่ได้จักหน่อยนั่น เฮาก็บ่ได้อยู่นำตลอดเวลาเนาะ ก็สิเฮ็ดจั่งใด ก็ให้เรียนรู้จักหน่อยแหน่ซั้นดอก ภาษา ภาษอกภาษาก็ได้ เรียนด้วยตัวเอง มันบ่มีผู้ใดสิซ่อยเจ้าได้ดอก ถ้าเจ้าอยากได้อีหลีน่ะ เจ้าก็ต้องเรียนรู้ ต้องขยันขวนขวายหาด้วยตัวเองเนาะ ผู้ใดสิไปซ่อยมาตลอดได้ตลอดเวลา เขาก็คนเด้นั่น บ่แม่นอัน ฝรั่งก็บ่แม่นว่าสิไปวางขายนำท้องตลาดคือว่าเด้ เขาก็คน เขาก็มีความรู้สึกคือกัน แต่ที่ว่าคันบ่ได้ภาษาบ่ได้หยังหลาย เขาก็สิเกิดรำคาญรำหยังไปจั่งซี้นะ มันก็ นี่มันก็เป็นการ นี่ล่ะ แทนที่สิได้เว้ากันสื่อสารกันได้ แทนที่สิ มันบ่มีผู้ใดแม่นอยู่ บ่มีผู้ใดได้มาแต่พัดเกิด บ่มีผู้ใดได้มาตั้งแต่มื้อเกิดดอก บ่มีผู้ใดเก่งมาโลดดอก ก็ขอให้จักหน่อยจั่งซี้นะ ขอให้มันสื่อสารได้จักหน่อยจั่งซี้นะ คันสิอยากได้อีหลี อยากเดินสายฝออีหลีเนาะ อย่างน้อยๆก็ถามเขาว่า ฮู้จักถามเขาว่ามาแต่ไส กินข้าวไป แล้วไปทางใด สิไปไสมื้ออื่น มื้อนี้ไปจั่งใดมาจั่งใด ก็พอถามส่ำนี้นะ พอเรื่องอื่นเฮาก็จั่งค่อยค่อยๆเรียนไปจั่งซี้นะ ข้อหนึ่งที่มันบกพร่องเนาะจ้ะ ก็อยากให้อันเรียนรู้ในตรงนี้ อยากให้รู้ในตรงนี้เนาะจ้ะเนาะ มันบ่ผิดดอกจ้ะที่บอกหมู่บอกพวกหาให้ก็ได้ มันบ่ผิดดอก มันได้คือกันล่ะจ้ะ ก็อย่าไปว่าให้เขาเจ้าเนาะจ้ะ ซุมเขาเจ้าบอกว่าหาให้หาหยังก็ได้ ก็อย่าไปว่าไปดูถูกกันเนาะจ้ะ ลูกผู้หญิงคือกันจ้ะ คันเจ้าของได้มาอยู่จุดนี้แล้วก็อย่าไปดูถูกซุมเขาเจ้าบ่ทันได้ได้เนาะจ้ะ ก็เห็นใจเนาะจ้ะ เห็นใจ คือพ้อเจ้าของตั้งแต่กี้ละ ก็สู้ๆเด้อจ้ะเด้อ ยายโสขอเป็นกำลังใจให้จ้า ขอเป็นกำลังใจให้เรียนรู้ เรียนรู้ด้วยตัวเองจ้ะ บ่มีผู้ใดมาซอยได้จ้ะ ภาษาก็ค่อยเรียนค่อยรู้เอา เอาเด้อจ้า คลิปนี้ยายโสก็สิขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้เนาะจ้ะ ขอบคุณหลายๆผู้ที่เบิ่งแต่ต้นจนจบเนาะจ้ะ ขอบคุณผู้ที่กดติดตามทั้งใหม่และเก่าเด้อจ้ะเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า หวัดดีจ้า
You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes.
And I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic and that I caught you like that. It's like every